นี่เป็นค่ำคืนแรกที่ยังหวังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในนะครับก็ฝากกระซิบกระซาบต่อๆกันไปวันนี้นะครับมีลิเกมาเปิดวิกกันอยู่ที่วัดโคกน้อยของเรายังไงก็อย่าลืมไปนั่งชมนั่งเชียร์กัน
วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูลิเกเปิดวิกหรือลิเกทำการแสดงตามหมู่บ้าน
ลิเก อย่างเรา ใครเขา จะมอง
มีใครที่ไม่รู้จักลิเกกันบ้างตามชนบทนั้นจะยังคงมีให้ดูนะครับแต่ลิเกวันนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากลิเกที่ได้รับการติดต่อว่าจ้างไปทำการแสดงตามงานมหรสพต่างๆนะครับ แตกต่างยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนทำการแสดงนั้นนะครับลิเกจะขายพวงมาลัยให้กับผู้ชมซื้อไว้เป็นรางวัลน้ำใจ ยี่สิบบาทต่อหนึ่งพวงเท่านั้นเอง
อย่าให้ ลูกต้องดับ
แท้จริงเธอจากหัวใจเป็นปี
เดี๋ยวเราจะซื้อพวงมาลัยนะครับสี่พวง พวงมาลัยนะครับที่จะซื้อสำหรับให้กับลิเกนะครับ
เราจะได้เห็นนะครับผู้ชมนั้นมีความสนุกมีส่วนร่วมกับการแสดงอย่างเต็มที่ ลูกคอกับลีลาการอ้อนของลิเกดาวรุ่งพุ่งแรงอายุน้อย สิบเจ็ด ปีกว่าเท่านั้นเองครับ ทุกคนครับทางด้านนู้นนะครับพระเอกลิเกกำลังที่จะลงมารับพวงมาลัยน้ำใจจากผู้ชมแล้วก็กำลังออดอ้อนแม่ยกของเขายอมรับเลยนะครับว่าลีลาลูกคอสุดๆไปเลย ดังเรื่องเล่าว่าลิเกนั้นมีมนต์สะกด
ให้ให้พี่ก็เลย เออ อายอะไรเหรอฮะ อายอะไรของเธอ
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกแล้วก็เพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มไปกับลูกคอลีลาการอ้อนของเหล่าพระเอกนางเอกลิเกน่าเสียดายนะครับเจ้าตัวเล็กที่มากับผมด้วยนั้นง่วงนอนผมจึงไม่สามารถอยู่ ดูการแสดงแบบการเล่นเรื่องราวจะใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงนะขึ้นอยู่กับปริมาณของผู้ชมและพวงมาลัยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูลิเกที่นี่ครับที่เป็นลิเก